กับสบายดีนะพ่อแม่พี่น้องหลังจากเก็บแล้วฮะซุมเฮาก็มาเฮือนพี่น้อง สิมาพองใส่ธงบัดนี้
กลับสบายดี
สิมาแพ็คใส่ธง สิย้ายให้พี่น้องพี่น้อง
อาสิใส่ถุงเดียว
บ่มี
บ่มีบ่
ถุงสำจักโลเอ้ย
ถุงจำ8 โลหั่น
ปู้สะออนสะออนพี่น้อง
หรือว่าฮะ เอาวาง8 โลนี่ล่ะ
ออนซ่อนจะเด้ผู้มีแต่หน่วยงาม
เออเอ้ยทำยังไงโลได้
ๆขอบใจเอ้ยละลายๆเนาะ
แม่นเออได้ได้
ที่อุดหนุนซื้อซอย แล้วก็ซุมเฮาก็สิเอาไปให้พี่น้องกินบัดนี้
สะแพง
ได้บุญหลายๆเด้อเอ้ยฮะ
ขอเว้าแน่อันคลิปที่อุดหนุนน่ะ ห้องขอบคุณเอื้อยเยี่ยมห้อยเนาะบานนี้ก็เป็นหน้าที่ของซุมเฮาเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเอาไปอันปั้นให้พี่น้องกินทั้งใดแน่ สำหรับทงนี้กับป้าเมาสิฮุบให้แม่น้องคอมเนาะพี่น้องเนาะ ให้แม่น้องคอมเอาไปแบ่งบ้านน้องสโน่คุ้มน้องสโน่เนาะ ติดมึงดูตาราง
มาด้วย
โดยเพราะว่า ป่านนี้เป็นหน้าที่ของป้าเมาพี่น้องเพราะว่าเอื้อยเพิ่นอุดหนุนแล้วก็เป็นหน้าที่ของป้าเมาทำแทนเนาะเฮ็ดแทนเอื้อยเนาะ สิเอาไปยายให้พี่น้องกิน พี่น้องชาวบ้านเฮานี่ล่ะ
ทางได้ก็ติดตามเลยพี่น้องเด้อ
ตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าทงนี้น่ะสิให้ แม่น้องคอมมาเมื่อทั้ง คุ้มน้องสโน่แล้วก็ติดตาม พอแล้วพอแล้วบ้านเพิ่นบ้านน้อย
โอเค
แล้วก็สิ อิงตามเพิ่นเนาะพี่น้องติดตามชมบ่เพิ่นก็ให้ไผก็ติดตามเพิ่น แม่น้องคอม ตอนนี้ป้าเมาก็สิมาแบ่ง เป็นกิโลนี่เนาะ
ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ให้
แต่กระตามันเด้
กระตาไผหน่วยนี่
ตาผูกขาเอง
อ้าวของแม่น้องจ้า
เลี้ยงกันไว้
แม่น้องจ้า แล้วก็สาว แพง
เออ
มา
เอาใส่กระตาเลย
ใส่ตาตาโลดมันจากชางาย
ตัวนี้ของไอ้อ้อย
เออ
ของไอ้อ้อยลูกอุ้ยคืองามแต่อ่ะ
เอาไปทางขาง
ของน้องอ้อย อันนี้ของน้องยังเนาะ
ของน้องตูนอะไรนะ
อ่ะ อ้าวคนละอันสันวะ
สองคนเก็บ
เออ บ่ต้องเต็มบ่ต้องเต็มเพราะว่าเฮือนเดียวสองสองสองแล้ว สองสองหลังแต่ว่ากินกัน
สิบ่ได้หลายคน
แมน
แบ่งกันกินเนาะ
เป็นก็กินเดียวน้องอ้อยออกอีกกูนึกว่าผู้เดียวหาแดกดากสู้
<laughs>
เดี๋ยวเฮาได้
หาแดกดากลาน ปันกันกินลูก
แล้วเฮาสามคนบุญเด้อ คนเดียวก็พอแล้ว
ได้พูดไปแล้วเนาะ
มันไปน้ำ
ต้องมาเด้
ต้องมาเด้เฮ้ยแยกไว้นี่เด้อีอันนี้น้ำ
แม่เดี๋ยวสิหายอยู่ดอก
เอออีชอดไปไหน
น้องแม่มนะ
แม่ม
เล็กน้อยก็ให้จำนึงอันนี้ไว้ให้
คุณยายก็ให้
ติดไว้ให้เขานั่งอาดนั่งแต่งก่อน
แม่
เออนางอ่านนางแต่ง
ทุกคนก็มาพร้อมกันนะ
ไปเอิ้นเอิ้นมาไปลูกไปเอิ้น ปันกันกิน
นี่เอาออกไป
เด็กเขาปาด
บ่เอิ้นแจกก็อย่าให้
เจ๊
ปันกันว่าปันกันกินอย่าไปแจก บ่เอิ้นก็อย่าห้ามบ่ยิ่งใหญ่ปานนั้นนะมันพ่อ
โอ้ยอย่าหัวเลย
งามแท้ผิดเดียว
แต่
ปันกันกินบ่
อย่าเปิดกล้องเลยนะมึงอย่าเปิด
แต่งไปทางไหนแด่แด่แด่
เอามาลูก ซ่อนเข้ามา
นี่นางอย่างเงี้ย
อย่างก็มาหมดเลยละ
นะย่างเข้ามาเอาลูกเอาเฮ้ยร้านก่อนเอาลูกเอา มาคำอาม
แล้วก็แม่ เออ
อามกับแม่เอาลูกเอาสองถุงเดี๋ยวสิกินบ่เบิดฮะ
ซ่อนบ่เนี่ย
น้องโปก น้องโปกกะ เอาน้องดาว เอาไปเผื่อเอ้ยดาวเอา
อาด อาด
มันสิกินบ่เบิด เอาเพื่อน
แม่มถามไป
น้องแม่มลูกใส่น้องแม่ม
ใช่
เอาน้องเอ็มไปส่งให้น้องแม่ม
เอารับบริการให้มันถึงที่
เบิ่งเอาถุงแล้วเอา
เราไปส่งให้ผู้สาวน้อย
เออ
แผนการ เฮ้ย
เบิดแล้วบ่ลูก
ไปเจอตัวมีปัญหาบอกเขาเสนอไปส่งฮะ
เบิดแล้วผูกไปเก็บฮะ ใส่น้องกกนั่นกับน้องดาว
ดาวเด้ดาวเด้ เพื่อนบ่และ
เอ้ยแต่งเด้อจ้ะลูก
เนี่ยนะเอื้อแต่ง
นี่นะอีแตงมันถ่ายอยู่นี่
เจอเธออยู่บ่เห็นกัน
ใช่ อาแดกดากมึงเอาถุงใหญ่แต่ง
ขอบใจหลาย
มันตัวใหญ่
เบิ้งน้องดาวเอ้ยนวลโอ้ยเอาสามมือให้เม็ดเพื่อแม่จันท่าเนี่ยมันหลายคน
อ่ะ
ไปปันกันกินลูกสนั่นแหละสามถุงแหละ
จันท่า
ฮะ ฮะ สาว แพงเข็นหมักพริก สาว แพงเข็นหมักพริกสิเอาไปยายให้พี่น้อง กินพี่น้องเอ้ยปัน กันกินเนาะ อย่าไปหอดบอน อันเอาให้เพิ่นจังซี่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ
สบายดีเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ สิมาแบ่งพริกให้แต่ละเฮือนเนาะ
เอาพุ่นละทง
เฮาก็สิเข้าเฮือนแม่ใหญ่ตังเลย
บ่ยอมถืออีกได้เข็นเขาไปเป็นโหลดอีก อยากก็เพิ่นสิให้เราเป็นโหลด
เอาพริกแสบมา
มาแบ่งให้กันกินสบายดีแม่
แบ่งกิน
บายดีพี่น้องกินข้าวมาเด้อ
คำ คำคำ
มาพริกนะงามงาม
มาพริกสลัง
ชื่อซอยเพิ่นผู้ใหญ่ใจะดีชื่อซอยเพิ่น
ซื้อซอยเพิ่นโควิดไปใช้บ่ได้ค่ะไปขายกันยาก มันสุกเต็มสวน
มันจะมันสืบมันขาย่โลเนี่ยนะ
แซ บๆมักพริกอันนี้
โลละ50 บาท
โล 50 บาทราคาขายอันนั้นนะ
มันขายน่ะนะ
แม่น
ป้าไปต่อพี่น้องเพราะว่ามันขำแล้ว
ไปก็เด้อแม่เด้อ
ขึ้นบ้านโดย
พริกพื้นบ้านแซ่บๆ <laughs>
ข้าวคะ ไม่เท่าเมื่อหน้านะสู กระเทียน
มาเท่าเผาขยะ
เฮ้ยมาเอามาพริกเจ๊อันนี้ มาพริกโคนบ่หรือมาพริกมาพริกพื้นบ้าน
เอาพริกมาแต่ไส
พริกพื้นบ้านเฮ้ย
สบายดี
พริกเจียหลัง
เช้าลัง
คือมืดแท้
เมื่อนะเล็ก
เมื่อทางเห็นนานเธองามอยู่ได้เฮ้ย
ขอบคุณค่ะเอาพริกเจ๊หลังให้มายายให้ซะบ่หรือให้อีหยัง
มักพริกพื้นบ้าน
บ่แม่น
เดิน ให้มาซื้อซอย
มีเอื้อยซื้อซอยเพิ่นมันขายบ่ออกโควิดนั่นเด้
เอื้อซื้อซอยแล้วให้
เฮาก็มาปั้นพี่น้องกิน
เจ้ามายายให้
อืม
เฮาแล้วมาปั้นพี่น้องกิน
หน่วยพริกนะ
คักเด้เฮ้ย
กับกะปิเด้เนาะ
โต้นเนาะ
แซ่บใดมันเผ็ดพอดี
ขอบคุณหลายๆเด้อเอ้ยเด้อเอื้อทั้งเมืองนอกบ่
อย่าคือมาพริกโคน
แมน
ขอบคุณเอื้อทั้งเมืองนอกหลายๆเด้อที่มีน้ำใจใจศรัทธาเนาะแบ่งปัน
นะเว้ย
แมน
คนทุกข์คนยากมนุษย์มาหน้าเพื่อนมนุษย์น้ำกัน <laughs> ว่าบ่เป็น
<laughs>
จังได้ก็ขอบใจคนเอามาให้นำ
ไป
โดย
สุดท้ายก็ขอบใจ
ให้อยู่ดีมีแห้งหั่นแหละ
ไปเลยเด้อเฮ้ยเจ้
ผู้สุคนจ้า
คำเลยหักอยากให้มันแล้วเนาะ
เปิดแพทนำ
เผ็ดเผ็ดอ่ะ ยัง
โอ้อุ้มอิ่มมากเฮ้ย เด็กดักเอ้ยอยากให้หมูขอบใจก็ได้
มาเลยมันเงียบใช่ไหม
อันนี้ก็มาหมองเดียวอีกให้ป้าจัดการให้
ป้า
แซ่บโอ้ยป้าสินเขียนเอิก เจ้าป้าน้อยอยู่ไปจ้ะ
คาเต้อยู่ในอย่างเงี้ย
เอาหมักพริกมาแบ่งให้ป้ากิน หมักพริกแซ่บ หยิบนุ่งเสื้อซะนะ
กระไผ่ได้ไหม กระไผ่ กระไผ่
ป้าน้อย
กระไผ่
มาเอาหมักพริกแซ่บไปกิน หมักพริกสาวหลัง แซ่บแซ่บ อีลิเต เก็บหมักพริกอันดองคำนี่เอามาสดๆ
ทงก็ได้
บไดทงเท่าได้แล้วเอามาแบ่งให้กิน
โอ้ยสิแบ่งให้กินแต่เสียในกับใส่
แม่น <laughs> ไปแต่แม่ <laughs> โอ้ ที่แบ่งให้กินเสียจะในก็ภาษาเอาเห็นว่านั่งเนาะเอาเขามาพี่มองแจ้งแจ้งพี่ ใช้นั่งเบ้าได้เอิดนะมันมาด้วยค่ะ
ไปผลตอนนั้นของยังสีลงถึงใจ
อีหยัง
เอามาพริกเดี๋ยวนี้
ลืม
เฮ้มา
ปิดหลังปิดโซมก่อน น้ำสิขึ้น
มาเอามาเอิญมาเอามาพริกแซ่บ
เออห้องเดิมมันก่อนเออและ
ไผ เอิญมาสักเอิญ
เอิดมาไหนปะ
<laughs> มันจังจุกหมองเดียวแล้วเนาะ
แม่น
จุดค่ะเรียบร้อยไปเด้อบ่เห็น
<laughs> โอ้ยอยากหัวป่าเด้ ยังมี FC ว่า FC หัวอันตั้งแต่งานขึ้นเฮือนป วัฒนธรรมลาวว่าสัน
FC หัวควัน
บุรัดทง
เอาละแม่ เออขอบใจเด้อพี่น้องเด้อมาแจกมาจ่ายของพี่
อาโบ
มาแบ่งปันกันกิน
อายุดีมีแห้งเด้อ
ขอบใจขอบใจ
เออ
อันนี้มาคุ้มมัน
ใจหลายๆ
มาคุ้มเพื่อนพ่อใหญ่บ้าน
อันนี้เอาไปให้พยาบาลเองแล้วเนาะเราหนังนะคะ
เราคุยเวียกบ่จักให้ป้าวันเอาไปให้เราเว้าเวียก
กับอันนี้กระด้วง
อันนี้พาให้พยาบาล
เออ
เพิ่นเว้าเวียก
ไม่เราหายปากมาสอง
<laughs> พ่อใหญ่บ้านสิให้ พ่อใหญ่บ้านสิว่ากินแต่ซุ่มเจ้าอะนะบ่เพิ่นสิว่า
จงไว้ไปให้ป้าว่าเนาะ
โดย โดย โอ้ยเป็นหนบอยู่นอกกล้องเจ้าก็ได้
ไป
โดยโดยครับ
ไปคุ้มใต้ต่อของมันบ่หุ่งเนาะ โอ้ยแจกบ่แล้วก็มืดแล้วเนาะพี่น้อง
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะมีแต่เบิ่งกลางเว้นเบิ่งกลางคืนเลยพี่น้อง
ฮัลโหลพวกเจ้ามาแต่ไสสิไปไส
ไปใช้ลูก
แม่ค่ะ
สบายดี
บ่พากันใส่ขี้เคฟขี้คบซุมเจ้าอะไร
สวัสดี
สวัสดี
หนูแน่
นกงามๆตัวลูก โอ้
เบิ่งแน่นะเกอบ่ใส่ขี้เคฟสิครบแหละ
กี่เคฟฟาดตีนเจ้าเด้อสบายดีลูกล่ะ
สวัสดีเด้อนะ
สบายดีเด็กๆน้องซ่อน
สอนบ่นะ
เอ้า อายของบานนี่
ไปซอยนี่บ่ไปมา
โดยไปเพราะว่าแล้วเลยเนาะ บานนี้เขาก็มาอีกคุ้มใต้อีซอยใต้พี่น้อง ติ้ว ติ้ว โอ้ย <laughs> เอามาพริกไปกินนี่นาง เป็นยังไงมีบ่
หน่อยใส่หน่อย
คือว่าแน่
ป้าเพิ่นว่าอยากกินที่ตายหากินบ่ได้ค่ะล้ำเพิ่นว่า
กระลำมากินแต่อีนางเลย
โดยโดยโดย
อันนี้นะกินเนี่ยเอาโลแล้วท้องนะ สิว่าได้สิตายแล้วกระเพาะนั่น
โอ้ยมีแต่คนเป็นกระเพาะ
โพดจังวะ
ไปเขาไปทางในบ้านก่อนเนาะมืดแล้วเนาะ
ไป ขอบมุกขอบใจ
โดย น้องสร้างน้ำ สร้างน้ำ มาหมักพริกไปกินได้นาง มาเอาเซ
เอาผ้ามาเออ
โอ้พอดีอยู่จุ่มกันเหมาะสมเลย ให้หมอสร้างแล้วก็ให้หมอควัน
หมอยังนอนในเปน่ะ
บ่พอ
<laughs>
<laughs>
อ้าว
อ้าวขอบมุกขอบใจละลาย
อ้าว
ขอบมุกขอบใจละลาย
อ้าวละเบา
อ้าว
หมอผู้นอนเป
เบิดเนาะพี่น้องเหลือแต่
สบายดีพี่น้องขอบพระคุณหลายๆเนาะสำหรับหมักพริก
ยังทงหนึ่งตี ไว้แววดังๆหน่อยบ่ได้ยิน
สบายดีพี่น้องสบายดีปายุงคำนี้กำมา ช่วง มักพริกหายแม่น้อมเด้อ
เออคำมืดก็สิไปส่งมาพริกให้แม่นมเด้อเอาในไซสิไปส่งนะหิวเอา เด้ ไป นำทาง ไปไปพี่น้องไปนำอีหลาไป อย่าแล่นอย่าแล่น คำมืดสิไปส่งมาพริกให้แม่นมเหรอพี่สิไปยังทางนั้นน่ะ อุ้ย เด้งเด้งไปทั่วที่อิบเลยห้องหา แม่นม
เยี่ยมเก็บ เยี่ยมเก็บทุกที
น่ะลืมเก็บตัวเอง <laughs> ใส่ห้องหาแม่นมห้อง ผุ่นยืนขั้วพุ่นละโอ้ยอย่าดีใจได้มาพี่มาพี่ มาข้างพี่เป็นแปลนพี่ พี่น้องเอ้ยดีใจแฮงแท้เพิ่นมาเห็นเกิบเพิ่นเจ้าของลืม แม่นมนี่ก็บ่บอกลูกลืมเกิบก็บ่บอก นี่นะมันว่าเกิบอีหลามาลืมอยู่พี่มันว่า
แล้วคนหนึ่งเขาก็หู้เรื่อง
อ้าว
ฮักกะมา
มักพริกมาแบ่งให้กิน
โอ้ยสบายดีพี่น้องขอขอบคุณหลายๆแบ่งบักพริกมาให้กิน
สบายดีพี่น้อง
เพราะว่ากำลังเฮ็ดเมนูทอดปลา
ทง
แน่ไปเมามาอูบ
ป้าว่าสุดท้ายหมู่พี่น้อง
ไปเมามาอูบมา
อีหยังอันนั้นนะ
ขอบใจหลายๆเด้อสำหรับบักพริก
มาอูบเฮ้ย
มักอูบอีหยังมักอูบมักอื้อ
เออ
โอ้ยเผื่อสิเข้าใจเอามาแต่แซ่นะ
ซื้อ
ป้าพี่น้อง
หากินได้ยาเด้อมือ
ลุงแหล่ได้มักอื้อใหญ่
หากิน
หากินเด้อยาเด้อมือเด้อ
ปลาว่าสิเฮ็ดเมนูขนมทอดคือมื้อนั่นแหละ
ทอดยังสั่นน่ะนะ
ทอดปลา
ทอดปลาถ้ากินข้าวแรกนำกันเด้อ
บ่ทันกินข้าวบ่นั่นนะ
บ่แล้วหาก็มาฮอด สิไปหลัดเบิ่งมันผัดบ่ได้มันเลยเห็นรถมาส่งของอันผลไม้เขาในทางดำก็เลยหลัดไปทางแถว
หมื่นเท่าได้นะ
45
45,000
พี่น้อง
เจ้าว่าโอเคอยู่บ่45,000
ปกติมันก็หมื่น45 35นี่ละ เพิ่นนะ คำมืดก็สิไปส่งมักพริกให้แม่นม
เออ
ห้องแม่นมเพิ่นได้ทงสุดท้ายหมู
ห้องอีหลายเอามาให้แม่น้อมขอบใจหลายๆเด้อถ้ากินทอดปลาน้ำลุง
ไอ้มึงเด้อประเด็นเก็บบอกแม่นมในแม่เมื่อก่อน
แม่ก่อน
กินและข้าวนะจังเมื่อ
กลางเว้นยังสิกินน้ำจ้ะ
ฮะ
แกกินมา
กินและข้าวนะ
นั่ง
ย่างแน่กระทากินปลาติ
อ่ะหากินปลาอย่ามาหมักปลามีแต่วิ่งปลานะ
เออ
อ้าวปลาเลยเห็นมีแต่วิตามินหลาย
มากินบ่
แม่ว่ากิน
แซ่บใด
ว่ากิน
บ่มักปลา
แซ่บใด
ขอบใจเด้อ
ป้าน่ะแห้งมีวิตามิน เฮาก็สิได้เมื่อเลยพี่น้อง มาส่งให้ป้าว่าแล้วก็
ขอบใจหลายๆเด้อ
เฮาก็สิปิดคลิปก่อนเนาะเฮาก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องรอชมคลิปหน้าสบายดี